ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม และในตอนนี้นะครับคุณก็อยู่ในรายการ Behind Game ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูใหม่เนี่ย Behind Game จะเป็นรายการที่พูดถึงเบื้องหลังของชื่อตัวละคร หรือว่าชื่อไอเทมต่างๆที่อยู่ภายในเกมนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยชื่อของเราตัวละครบางตัวละครเนี่ยจะอิงไปตรงกับตามตำนานเทพ หรือว่าตำนานปีศาจต่างๆในโลกความเป็นจริงของเรานะครับรายการ Behind Game เนี่ยจะพาคุณไปล้วงลึกถึงสิ่งเหล่านั้นนั่นเองครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเบื้องหลังของชื่อของเหล่า Archon ในโลกเทรแวตจะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมได้เลยครับชื่อของเหล่า Archon หรือที่เหล่าผู้คนในทวีปเทรแวตเนี่ยจะเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าเทพนะครับในทวีปเทรแวตเนี่ยอย่างที่พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับก็คือเทพเจ้านั่นแหละนะซึ่งในตอนนี้ทางตัวเกม Genshin Impact เนี่ยได้เปิดเผยชื่อของเหล่าเทพเจ้าทั้งเจ็ดมาเพียงแค่สามชื่อเท่านั้นนะครับได้แก่ หนึ่ง บาบาทอสหรือว่าเวนติชายหนุ่มนักกวีแห่งเมืองมอนสตัดนั่นเองครับ สอง มอแร็กซ์หรือเล็กลาพิสหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งของเขาว่าจงลี่นั่นเองครับเขานั้นเป็นราชาของเมืองหลี่เย่นั่นเองครับ สาม บาเอลหรือว่าโชกุนไรเดนแห่งเมืองอินาซึมะครับอย่างตามชื่อเลยครับเขาเป็นโชกุนหรือว่าเป็นพระราชาของเมืองอินาซึมะนั่นเองนะครับถ้าตามปกติของคนทั่วๆไปที่ไม่ค่อยได้สนใจเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่เนี่ยชื่อของพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นเพียงชื่อปกติปกติของตัวละครในเกมทั่วๆไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ชื่นชอบในการสืบหาเนื้อเรื่องต่างๆหรือว่าชอบเกี่ยวกับตำนานในโลกของความเป็นจริงแล้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยเกี่ยวกับชื่อของพวกเขาเหล่านี้แน่นอนครับเพราะว่ามันดันไปตรงกับชื่อของเหล่าปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนของตำนานราชา SOLOMON นั่นเองครับมันจึงเกิดทฤษฎีที่คาดการณ์กันเอาเองนะครับว่าเหล่าตัวละครใดก็ตามใน Genshin Impact เนี่ยหากมีชื่อตรงกับเหล่าปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนในหนังสือ The Key of SOLOMON มันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะเป็น Archon หรือว่าเป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็น Archon คนต่อไปนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปเล่าถึงชื่อของเหล่าปีศาจใน Key of SOLOMON นะครับผมคงจะต้องแนะนำประวัติคร่าวๆของชายในตำนานอย่างราชา SOLOMON กันก่อนชื่อของเขาเนี่ยจะออกเสียงได้หลายอย่างนะครับถ้าเกิดเป็นตามศัพท์คริสตศาสนาเนี่ยก็จะเรียกว่าซาโลมอนนะหรือถ้าเกิดจะเป็นศัพท์ทางประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยก็จะชื่อว่า SOLOMON ส่วนในภาษาอิสลามจะเรียก SOLOMON ว่าซูไลมานนะครับฉายาของราชา SOLOMON เนี่ยก็คือราชาผู้ทรงปัญญาเขานั้นเป็นกษัตริย์องค์ที่สามแห่งอิสราเอลครับชื่อของเขานั้นปรากฏตัวอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลของทางศาสนาคริสต์ด้วยนั่นเองครับในพระคัมภีร์เนี่ยกล่าวว่ากษัตริย์ราชา SOLOMON เนี่ยเป็นบุตรของดาวิดและได้บอกว่าเขานั้นเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของสหราชอาณาจักรอิสราเอลนะครับแล้วก็เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายก่อนที่จะแยกเป็นราชอาณาจักรอิสราเอลทางด้านเหนือและราชอาณาจักรยูดาห์ทางด้านใต้นะครับเสริมให้เล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักดาวิดเนี่ยว่าคือใครกันแน่ดาวิดเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองของราชอาณาจักรอิสราเอลนะครับว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีคุณธรรม แล้วก็เป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องการทำสงครามทางทหารอย่างมากเลยครับ นอกจากนี้นะครับเขายังเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นนักกวีที่เก่งกาจด้วยเช่นกัน ดาวิดในวัยเด็กนั้นเป็นเพียงเด็กเลี้ยงแกะธรรมดาธรรมดาเท่านั้นครับ แต่เขานั้นถูกเลือกโดยพระเจ้าครับ โดยเขานั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยกล้าหาญและไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด มันจึงทำให้พระเจ้านั้นชื่นชอบในตัวเขานั่นเองครับ โดยวีรกรรมของเขาในตอนเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับ เขาได้เข้าต่อสู้กับโกไลแอตนักรบร่างยักษ์มหึมา โดยโกไลแอตเนี่ยเป็นทหารเอกของชาวฟิลิสตินนะครับ ดาวิดเนี่ยสามารถสังหารโกไลแอตลงได้ เขาเนี่ยจึงได้มีความดีความชอบในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ได้มารับใช้พระเจ้าซาอูล ในฐานะนายพลและที่ปรึกษาทางทหารคนสนิท และยังเป็นเพื่อนสนิทกับโจนาธาน ราชบุตรของซาอูล ต่อมาพระเจ้าซาอูลนั้นเขาเกิดความระแวงครับว่าดาวิดเนี่ยจะแย่งชิงบัลลังก์ของเขานะครับ เขาจึงพยายามกำจัดดาวิดทิ้ง แต่ซาอูลและโจนาธานนั้นพ่ายแพ้แล้วก็เสียชีวิตในการรบครับ ดาวิดจึงได้ขึ้นครองเป็นกษัตริย์คนใหม่ของอิสราเอล ต่อมาพระเจ้าดาวิดนั้นทรงพิชิตกรุงเยรูซาเล็มได้ และนำหีบแห่งพันธสัญญาเข้ามาประดิษฐานในเมือง เรื่องราวคร่าวๆของดาวิดก็มีประมาณนี้นะครับ มาต่อที่เรื่องราวของราชา SOLOMON กัน พระคัมภีร์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่าราชา SOLOMON เนี่ยเป็นผู้สร้างวิหาร SOLOMON ในกรุงเยรูซาเล็มที่ถือกันว่าเป็นพระวิหารแห่งแรกของเยรูซาเล็มเลยครับ และเขาเนี่ยยังเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด อีกทั้งยังเป็นคนที่มั่งคั่งและมีอำนาจอย่างมากที่สุดในยุคนั้นเลยนะ SOLOMON เนี่ยเป็นเด็กที่เกิดในกรุงเยรูซาเล็มครับ เขาเป็นโอรสคนที่สองของกษัตริย์ดาวิด ในหนังสือพงกษัตริย์เล่มหนึ่งเนี่ยได้ระบุเอาไว้ว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยมีพระชนมายุและชราภาพมากแล้วครับ เนื่องด้วยสาเหตุนี้เองครับมันจึงเกิดการแย่งชิงบัลลังก์ขึ้นมาครับ ก็ผมต้องขอบอกกันนะครับว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามเหสีหรือว่ามีเมียหลายคนนั่นเองนะครับ และด้วยสาเหตุนี้เองครับก็น่าจะเกิดการแข่งแย่งชิงดีกันในเขาเรียกว่าในราชสมบัติกันเองนะ เพื่อที่แย่งชิงกันว่าใครจะขึ้นเป็นราชานั่นเองนะครับ หลังจากที่จบเหตุการณ์แย่งชิงราชสมบัติไปนะครับ ราชา SOLOMON เนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ตามพระบัญชาของกษัตริย์ดาวิดครับ หลังครองราชย์แล้วเนี่ยราชา SOLOMON เนี่ยได้แต่งตั้งเพื่อนฝูงญาติมิตรให้มีอำนาจในราชสำนักครับ ทั้งฝ่ายพลเรือนและการทหาร ด้วยเหตุนี้ครับมันจึงทำให้กองทัพของ SOLOMON เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกองทหารม้าแล้วก็กองทหารรถม้านะครับ อีกทั้งเนี่ยพระองค์ยังได้จัดตั้งนิคมขึ้นมาจำนวนหลายแห่งครับ ทั้งนิคมการค้าและค่ายทหาร หลังครองราชย์ได้เพียง สี่ ปี พระองค์ก็ได้สร้างมหาวิหารหลังแรกขึ้น นั่นก็คือวิหารแห่ง SOLOMON การค้าระหว่างประเทศนั้นดำเนินไปอย่างรุ่งเรืองในรัชสมัยของพระองค์ครับ พระองค์ได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลที่มั่งคั่งที่สุดที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์เลย ราชา SOLOMON เป็นบุคคลที่ทรงปัญญาที่สุดในพระคัมภีร์ครับ ในหนังสือพงกษัตริย์ฉบับที่หนึ่งเนี่ยราชา SOLOMON ได้อุทิศตนต่อพระเจ้าครับ แล้วเขาเนี่ยได้ภาวนาขอสติปัญญากับพระผู้เป็นเจ้านั่นเองครับ พระเจ้านั้นทรงตอบคำภาวนาของเขาครับ และพระเจ้าเนี่ยทรงให้สัญญาแก่ SOLOMON ว่าจะประทานสติปัญญาชั้นเลิศที่สุดให้แก่ SOLOMON เนื่องจากพรที่เขาได้ขอเนี่ยครับมันเป็นพรที่ไม่เห็นแก่ตัวนั่นเองครับ อย่างเช่นพรที่เห็นแก่ตัวก็คือ ขอความเป็นอมตะก็คืออยู่ยงคงกระพันไปคนเดียวเลยคนอื่นจะเป็นจะตายไงปล่อย หรือว่าสร้างความพินาศให้กับศัตรูก็คือขอพรให้ศัตรูเนี่ยตายหมดทั้งกองทัพอะไรประมาณนี้ครับเขาไม่ได้ขอคำขอที่เห็นแก่ตัวอย่างนั้นนะแต่เขาเลือกที่จะขอความรู้นั่นเอง พระเจ้าเลยตอบรับคำขอของเขาครับเรื่องราวที่มีชื่อเสียงที่สุดในด้านสติปัญญาของ SOLOMON ก็คือคำพิพากษาของราชา SOLOMON ครับเป็นคดีที่มีสตรีสองคนนะอ้างสิทธิ์ว่าเป็นแม่ที่แท้จริงของเด็กทารกคนหนึ่งแล้วก็ขอให้ราชา SOLOMON เนี่ยตัดสิน กล่าวก็คือจะมีแม่เด็กทั้งหมดสองคนใช่ไหมครับก็คือในสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำคลอดเนี่ยผมไม่รู้นะอันนี้ผมความรู้น้อยมากแต่คงจะเป็นประมาณว่าเวลาทำคลอดเนี่ยน่าจะเหมือนหมอสมัยนี้ครับก็คือเข้าไปในห้องแล้วก็ทำคลอดที่เดียวกันแต่อาจจะมีเด็กคนใดคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตลงครับซึ่งแม่ที่ทำคลอดพร้อมกันสองคนเนี่ยก็เลยอ้างตัวครับว่าเอ้ยฉันเป็นแม่เด็กคนนี้นะอีกคนที่ลูกตายก็เอ้ยอยากได้ลูกเหมือนกันไงเพราะเพิ่งคลอดมาแล้วก็เฮ้ยฉันเนี่ยเป็นแม่ของเด็กคนนี้นะอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าราชา SOLOMON นั้นกลับพิพากษาคดีอย่างง่ายๆครับโดยราชา SOLOMON เนี่ยสั่งให้ทหารตัดแบ่งทารกออกเป็นสองส่วนนะครับแล้วก็แบ่งทารกทั้งสองส่วนนั้นเนี่ยให้กับแม่คนละส่วนนะครับทันใดนั้นครับกลับมีสตรีคนหนึ่งยอมถอนตัวทันทีครับเธอกล่าวว่าเธอนั้นขอยอมแพ้เสียดีกว่าให้เด็กนั้นถูกฆ่าตายเมื่อได้ยินเช่นนั้นครับราชา SOLOMON จึงประกาศให้สตรีผู้ที่ถอนตัวเนี่ยเป็นแม่ของเด็กทารกเพราะว่าไม่มีแม่คนไหนหรอกครับที่อยากเห็นลูกตัวเองถูกผ่าเป็นสองส่วนสติปัญญาของราชา SOLOMON นั้นเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วทุกอาณาจักรมากมายทั่วโลกเลยครับด้วยข่าวลือต่างๆมากมายนั่นเองครับทำให้ชาวต่างประเทศมากมายเนี่ยต่างที่แสวงหาอยากจะเข้าเฝ้า SOLOMON ครับเพื่อที่จะฟังสติปัญญาของเขานั่นเองครับและการมาของผู้คนต่างๆที่มาฟังสติปัญญาของ SOLOMON เนี่ยเขาก็ได้นำเครื่องเงินภาชนะต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองเสื้อผ้าอาวุธเครื่องเทศม้าและล้อเกวียนต่างๆตามจำนวนกำหนดครบทุกๆปีนั่นเองครับก็คงประมาณว่าแบบจะมาเข้าเฝ้า SOLOMON ไงครับเพื่อฟังสติปัญญาของเขาเนี่ยก็มีของมาบรรณาการนะเอามาถวายให้ในทุกๆปีเลยน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะเหตุนี้เองครับสมบัติของราชา SOLOMON เนี่ยจึงมีมหาศาลแล้วก็นับไม่ได้เลยนะครับราชา SOLOMON นั้นมีแหวนมนตราหนึ่งวงที่เรียกว่าดวงตราแห่ง SOLOMON เชื่อกันว่าราชา SOLOMON นี่แหละครับใช้อำนาจของแหวนนี้ในการกำราบเหล่าปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนเพื่อให้มาเป็นข้ารับใช้ของตนนั่นเองครับอีกหนึ่ง item ของ SOLOMON ก็คือ The Lesser Key of Solomon หรือก็คือ Key of Solomon นั่นแหละครับมันก็คือหนังสือไสยเวทที่ SOLOMON เนี่ยได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนครับแล้วก็บันทึกด้วยนะครับว่าวิธีการเรียกพวกมันเนี่ยจะเรียกออกมาอย่างไรและมีวิธีการที่จะให้พวกมันรับใช้เนี่ยต้องทำยังไงโดยปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนเนี่ยตามที่ผมบอกไปขั้นต้นครับมันโดนแหวนของราชา SOLOMON เนี่ยทำให้กลายเป็นปีศาจใต้อานัตของราชานั่นเองครับและนี่ก็คือรายชื่อทั้งหมดของเหล่าปีศาจใน The Key of Solomon ซึ่งไอ้เจ้าปีศาจใน Key of Solomon นี่แหละครับ ที่เหล่า Archon ในเกม Genshin Impact เนี่ยน่าจะมี reference แล้วก็อ้างอิงมาจากชื่อของพวกปีศาจเหล่านี้นะครับ ซึ่งชื่อที่อ้างอิงมานั้นจะมีใครบ้างและไปตรงกับปีศาจตนไหนก็เชิญรับชมกันต่อไปได้เลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะเช่นเดิมครับก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวของปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตนเนี่ยว่าไปตรงกับใครบ้างนะผมก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนายเหนือหัวของเหล่าปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตนเนี่ยมันไม่ใช่ราชา SOLOMON จริงๆนะครับอย่างที่ผมเพิ่งได้อธิบายไปนะครับว่าราชา SOLOMON เนี่ยจับเหล่าปีศาจทั้ง เจ็ดสิ สิบสอง ตนเนี่ยด้วยแหวนของเขานะครับราชาที่แท้จริงของเหล่าปีศาจทั้งมวลนั้นก็คือ LUCIFER แล้ว LUCIFER มันเป็นใครกันล่ะชื่อของ LUCIFER เนี่ยมักจะถูกจดจำในฐานะเจ้าแห่งจอมปีศาจที่ไม่ว่าใครได้ยินก็ต้องหวาดกลัวครับแต่รู้ไหมครับว่าเรื่องราวของเขาก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย LUCIFER เป็นหนึ่งในอัครทูตสวรรค์ครับเขาเนี่ยมีร่างกายที่งดงามแล้วก็เปล่งประกายสวยงามมากครับพระเจ้าเนี่ยให้การไว้วางใจเขาเป็นอย่างมากด้วยเหตุผลนี้ครับ LUCIFER จึงเปรียบเสมือนมือขวาของพระเจ้าแล้วก็เปรียบเสมือนลูกรักของท่านด้วยนั่นเองนะครับพระเจ้าเนี่ยหลังจากที่สร้าง LUCIFER ขึ้นมานะครับเขาก็ได้มอบพลังให้เป็นรองเพียงแค่พระเจ้าเพียงเท่านั้นนะครับกล่าวได้ว่า LUCIFER เนี่ยโคตร โอ พี เลยนะแบบพลังคือเป็นรองแค่พระเจ้าเพียงคนเดียวอะ่ะก็คิดดูเอาเองแล้วกันเมื่อ LUCIFER มีอำนาจมากล้นขนาดนี้นะครับจึงเกิดความหยิ่งผยองและทะนงตนขึ้นครับและหลังจากนั้นครับเมื่อพระเจ้าเริ่มสร้างมนุษย์ขึ้นมันจึงทำให้ LUCIFER เนี่ยเกิดความไม่พอใจอย่างมากครับบางก็ว่าเขาไม่พอใจที่พระเจ้าเนี่ยได้สร้างมนุษย์ให้มีหน้าตาคล้ายกับเหล่าเทวทูตบางก็ว่าเขาคิดว่ามนุษย์เนี่ยควรที่จะให้ความเคารพเขาพอๆกับเคารพพระเจ้านะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคือต้นแบบในการสร้างมนุษย์นั่นเองครับแต่มันก็ยังมีอีกหลายๆสาเหตุนะครับตามตำนานมากมายเลยที่กล่าวแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันทำให้ LUCIFER เนี่ยเริ่มคิดการใหญ่แล้วครับเขาเนี่ยเริ่มคิดถึงการมีอำนาจเทียบเท่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับซึ่งแน่นอนนะว่านั่นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยให้มนุษย์ยึดเอาท่านเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพียงหนึ่งเดียวครับซึ่งนั่นมันทำให้ LUCIFER เนี่ยเกิดความแค้นครับและประกาศที่จะทำสงครามกับมนุษย์อยู่บ่อยๆทำให้บนสวงสวรรค์หรือพระเจ้านะครับเริ่มเห็นธาตุแท้ของเทวทูตองค์นี้ LUCIFER เนี่ยได้ชักชวนและโน้มน้าวให้เหล่าเทวทูตคนอื่นๆเนี่ยเริ่มมีความคิดแบบเดียวกับเขานะครับและหลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำการก่อกบฏเพื่อชิงตำแหน่งพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวงสวรรค์ขึ้นมาทางฝั่งของพระเจ้าเนี่ยเมื่อทราบเรื่องการก่อกบฏของ LUCIFER จึงมีบัญชาให้มิคาเอลซึ่งเป็นแม่ทัพและเป็นอัครเทวทูตคู่ใจของท่านอีกองค์หนึ่งให้ยกทัพเหล่าเทวทูตที่ภักดีเนี่ยไปปราบ LUCIFER นะครับและด้วยคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าครับมิคาเอลได้นำทัพไปต่อสู้กับ LUCIFER ครับการต่อสู้ระหว่างเหล่าทูตสวรรค์ที่สนับสนุน LUCIFER และเหล่าทูตสวรรค์ที่ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้านั้นได้เปิดฉากขึ้นถึงแม้ว่า LUCIFER เนี่ยจะมีพลังมากมายเพียงใดนะครับแต่มันก็ยังไม่อาจเทียบได้กับฝั่งของพระเจ้าผู้ที่ซึ่งสร้างเขาขึ้นมาได้ครับมันไม่ต่างอะไรเลยครับกับหิ่งห้อยที่คิดจะต่อกรกับพระอาทิตย์และแล้วนั่นก็เป็นผลสรุปของศึกแห่งสวรรค์มันจบลงด้วยการพ่ายแพ้ของฝ่ายกบฏครับและตัว LUCIFER เองในที่สุดผลจากการกระทำในครั้งนี้ของเขาก็ทำให้เขาและเหล่าผู้ทรยศนั้นถูกเนรเทศตกสวรรค์ครับจนกลายเป็นเหล่าเทวดาตกสวรรค์นั่นเองครับหรือว่า Fallen Angel นะเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมาบ้างพวกเขานั้นถูกเนรเทศไปที่พิภพของเหล่าปีศาจและทำให้ LUCIFER ผู้ที่ถูกสวรรค์ตัดหางปล่อยวัดนั้นได้กลายเป็นจอมมารและขึ้นปกครองดินแดนแห่งความชั่วร้ายครับ LUCIFER จึงกลายเป็นตัวแทนของความเย่อหยิ่งจองหองซึ่งเป็นหนึ่งในมหาบาปทั้งเจ็ดประการคอยยุยงจิตใจของมนุษย์ให้ออกห่างจากศรัทธาต่อพระเจ้าเรื่อยไปเรื่องราวของราชาของเหล่าปีศาจก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ LUCIFER เสริมอีกนิดนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจในโลกของปีศาจนั้นเนี่ยก็มีการแบ่งชนชั้นการปกครองเหมือนเหล่ามนุษย์ครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีการแบ่งชนชั้นตามบรรดาศักดิ์ของอังกฤษนะครับจะเป็นพวกบารอน มาควิสดายุกอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับสำหรับในเรื่อง Genshin Impact เนี่ยครับตัวละคร Archon ตัวแรกที่มีชื่อตรงกับเหล่าปีศาจใน Key of SOLOMON ก็คือบาบาทอสครับหรือว่านักกวีเวนติของเรานั่นแหละ โดยชื่อบาบาทอสเนี่ยเป็นปีศาจลำดับที่ แปด ในหนังสือ The Key of SOLOMON ครับบาบาทอสนั้นครองตำแหน่งดายุกของนรกครับเขานั้นมีกองทัพปีศาจอยู่ในครอบครองถึง สามสิบ กองทัพด้วยกัน โดยมีกษัตริย์ทั้ง สี่ ก็คือสหายของบาบาทอสคอยควบคุมแล้วก็ช่วยออกคำสั่งกับกองทัพเหล่านั้นนะครับและเขาเนี่ยยังสามารถมอบพลังในความเข้าใจในภาษาของสัตว์ต่างๆ และมีพลังในการทำนายอนาคต อีกทั้งยังสามารถระบุตำแหน่งของสมบัติให้กับผู้ที่เรียกมันมาได้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าประวัติของเวนติเนี่ยน่าจะอ้างอิงมาจากตำนานปีศาจเหล่านี้จริงๆครับ โดยสี่สหายของบาบาทอสในนรกเนี่ยมันช่างคล้ายคลึงกับเหล่าสี่วายุในมอนสตัดมากๆเลย ตัวละคร Archon ตัวที่สองเนี่ยมีชื่อว่ามอแร็กซ์เป็นปีศาจลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ในหนังสือของ Key of SOLOMON ครับเขาเนี่ยครอบครองตำแหน่ง สอง ตำแหน่งเลยนะครับ ก็คือประมุขแล้วก็เขาเขาเนี่ยเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่ครับ เขาควบคุมดูแลดินแดนทางใต้ อีกทั้งยังมีปีศาจ สามสิบ กองทัพอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาครับ มอแรกนั้นจะปรากฏตัวในร่างของกระทิงยักษ์ที่มีใบหน้าเหมือนมนุษย์ เขาสามารถสอนให้นายผู้เรียกเขาเนี่ยเรียนรู้อย่างแตกฉานเกี่ยวกับเรื่องหินและสมุนไพร ว่ากันว่าในหมู่ปีศาจกันเองมอแรกเนี่ยเป็นปีศาจที่เหล่าปีศาจในนรกเนี่ยต่างนับถือเขามากที่สุดนะครับ ตรงส่วนนี้มันมีจุดที่คล้ายคลึงกัน สอง จุดกับเกม Genshin Impact นะครับ คือ หนึ่ง เหล่าเทพในเกม Genshin Impact หรือว่าเหล่า The Seven เนี่ยเขามองว่าจงลี่เนี่ยเป็นผู้ที่อาวุโสที่สุดในเหล่า The Seven นะครับก็คือได้รับความเคารพนับถือนั่นเองนะส่วนเหล่าปีศาจในนรกเนี่ยเขาก็มองว่ามอแรกเนี่ยเป็นที่นับถือเช่นเดียวกันนะครับจุดที่เหมือนกันจุดที่ สอง ก็คือจงลี่เนี่ยเป็นเทพแห่งหินครับส่วนปีศาจมอแรกในนรกเนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหินและสมุนไพรอย่างมากเช่นกันนะตัวละคร Archon ตนที่สามครับจะมีชื่อว่าบาเอลซึ่งเรื่องราวของบาเอลใน Genshin Impact นะครับยังไม่เปิดเผยมากนะครับจะไปเปิดเผยอีกทีก็น่าจะเป็นเมืองอินาซึมะนู่นเลยนะก็น่าจะอีกนานพอตัวนะครับแต่ปีศาจบาเอลในนรกนั้นเนี่ยเป็นราชาปีศาจลำดับที่หนึ่งเลยนะครับก็คือชื่อเขาเนี่ยขึ้นหลายอยู่หน้าหนึ่งเลยเขาเนี่ยเป็นเจ้าแห่งพายุแล้วก็เป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับเขาเป็นผู้รับใช้คนสำคัญของราชาปีศาจ LUCIFER ครับและเป็นราชาผู้ปกครองทิศตะวันออกอีกทั้งยังมีอสูรภายใต้บังคับบัญชาถึงหกสิบหกกองทัพเลยนะครับและเขายังมีอำนาจในการทำให้ผู้ที่อัญเชิญเข้ามาในล่องหนได้อีกทั้งยังช่วยในการเดินทางบนดวงดาวและมอบความฉลาดปราดเปรื่องให้แก่ผู้ที่เรียกเขามาบาเอลนั้นเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นแมวเป็นคางคกเป็นผู้ชายหรือว่ากลายร่างเป็นทั้งสามอย่างเลยนะในร่างเดียวผมก็ มองภาพไม่ออกนะว่าคนเนี่ยจะเป็นแมวคางคกเป็นผู้ชายในร่างเดียวกันยังไงส่วนความเชื่อมโยงกันเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถเอ่ยถึงได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าบาเอลใน Genshin Impact เนี่ยเขายังไม่ปรากฏตัวมาอีกทั้งไม่ใช่เพียงแค่เหล่า Archon ของเหล่า The Seven เท่านั้นนะครับที่มีชื่อตรงกับเหล่าปีศาจในหนังสือ The Key of SOLOMON ยังมีเหล่าเทพเจ้าที่ไม่ใช่ The Seven ครับที่มีชื่อตรงกับเหล่าปีศาจเช่นกันยกตัวอย่างเช่นเทพแห่งเกลือที่มีชื่อว่าฮาร์เรียโดยฮาร์เรียเนี่ยเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของปีศาจตนที่ หกสิบสี่ ที่มีนามว่าฟาโรสและมีการเอ่ยถึงหัวใจของเนบิรัสปีศาจลำดับที่ ยี่สิบ สี่ ครับ ในเกม Genshin Impact เนี่ยจะกล่าวถึงหัวใจนี้ใน storyline ของอัลเบโดนะครับ และก็ยังมีชื่อของปีศาจโอเชียลเทพปีศาจวังน้ำวนนั่นเองครับ โดยมีการคาดการณ์ว่าโอเชียลเนี่ยเป็นการนำชื่อของปีศาจสองตนมารวมกันได้แก่โอซี่ปีศาจลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด และเบเรียลครับซึ่งเป็นปีศาจลำดับที่ หกสิบแปด และที่สำคัญที่สุดนะครับตัวละครหลักที่เดินทางไปกับเราในทุกๆหนทุกแห่งเธอนั้นมีนามว่าไพมอนซึ่งชื่อของไพมอนเนี่ยเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ เก้า ในหนังสือ The Key of SOLOMON นะครับตามคำอธิบายชื่อปีศาจในหนังสือเนี่ยไพมอนเขาปกครองดินแดนทางทิศเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือมีกองทัพปีศาจและทูตสวรรค์ฝ่ายกบฏสองร้อยกองทัพอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาครับไพมอนนั้นเคารพต่อ LUCIFER เป็นอย่างมากเขานั้นเป็นปีศาจแห่งกลางวันแล้วก็มักปรากฏตัวในรูปแบบของบุรุษหน้าหวานซึ่งรูปร่างเขาเนี่ยจะหน้าหวานแล้วก็หน้าตาดีซึ่งคล้ายกับสตรีเลยนะครับอีกทั้งทุกครั้งที่ปรากฏตัวเนี่ยเขาจะสวมมงกุฎที่ทำจากหินนั้นล้ำค่าและนั่งอยู่บนหลังของอูฐอาราเบียนนำหน้าด้วยปีศาจในร่างของมนุษย์เป่าทรัมเป็ตเล่นฉาบและเครื่องดนตรีอื่นๆอีกมากมายนะครับไพมอนสามารถให้ความรู้เรื่องศิลปะและวิทยาศาสตร์เขานั้นสามารถอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโลกครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติต่างๆนั่นเองนะครับอีกทั้งเขายังบอกที่ตั้งของนรกแล้วก็ต้นกำเนิดของสายลมทั้งหมดทั้งมวลในโลกได้ด้วยนะซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าไพมอนในเกม Genshin Impact ของเราเนี่ยเธอจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในอนาคตเพราะตอนนี้เนี่ยความสามารถของไพมอนนั้นก็คือการให้ความรู้กับเราต่างๆในทวีปเทรแวตนั่นเองนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Behind Game ใน อี พี ที่ สอง ซึ่งผมคิดว่าการนำชื่อของตัวละครต่างๆและนำนิสัยบางส่วนของตัวละครในตำนานนั้นๆเนี่ยมาตีความใหม่แล้วก็นำมาสร้างเป็นตัวละครคอนเซปต์ของทางเกมเนี่ยมิโฮโยสามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทฤษฎีที่เราคิดกันเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าซึ่งถ้าหากทฤษฎีเป็นจริงแล้วแล้วก็มันจะต้องมีตัวละครที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับที่สามารถปรากฏให้เราได้เห็นภายในเกม Genshin Impact นั่นเองครับโอเคครับถ้าหากคลิปนี้ตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงส่วนไหนหรือเพื่อนๆอยากพูดคุยอะไรกับผมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ